สวัสดีครับทุกท่านครับสวัสดีผมดรชาโลนะครับในช่วงของดรชาโลทอล์ค คุยเรื่องของประเด็นปัญหาที่เกิดขึ้น ในกรณีที่บุตรหลาน นะครับไปกระทำความผิด และคนที่เป็นพ่อเป็นแม่นั้น จะต้องร่วมรับผิดในทางอาญานั้นนะ ค่อนข้างที่จะหายาก <laughs> นะเพราะมันเป็นหลักเรื่องของ การกระทำที่เป็นแต่ละบุคคล แต่ทีนี้ ด้วยบทบาทของกฎหมายเนี่ยต้องการให้คนที่เป็นพ่อแม่ ต้องเข้าไปมีส่วนร่วมในการที่จะดูแลบุตรหลานของตัวเองไม่ให้ไปก่อเหตุหรือไปก่ออาชญากรรม ที่อเมริกานั้นนะครับมันมีคดีหนึ่งที่น่าสนใจนะผู้ฟัง นะครับหลังจากที่เร็วๆนี้นะฮะที่ นักเรียนวัย15 ปีไปก่อเหตุนะครับใช้อาวุธปืนของพ่อ นะฮะไปยิงเพื่อน ในห้องเรียนแล้วก็เสียชีวิตไป4 ราย นำมาไปสู่เรื่องของการที่ พนักงานอัยการ ขอให้เจ้าที่ตำรวจนั้นนะครับตามจับกุม พ่อแม่ของเด็กด้วย นะ ในกรณีดังกล่าวนะครับที่ในเกิดที่โรงเรียนมิชิแกน เป็นประเด็นที่มาต้องวิเคราะห์ว่าเอ๊ะเหตุผลใดล่ะ ในเมื่อ หลักการกระทำของใครของมัน นะครับบุคคลจะต้องรับการกระทำของบุคคลแต่การที่จะร่วมรับผิดในการกระทำคดีอาญาในความผิดฐานก่ออาชญากรรมของพ่อแม่นะกับเด็กเนี่ย มันเป็นประเด็นที่น่าสนใจ นะ จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา ทีนี้พักสักครู่ครับ เราต้องฟังครับกลับมากับผมดรชาลอทอล์กนะฮะเช่นเดิมนะฮะร่วมดูในช่องดรชาด้วยกัน ไม่กดข้ามโฆษณาจนลืมไป นะครับ เคสนี้น่าสนใจตรงที่ว่าพ่อแม่ของเด็กชายวัยรุ่นวัย15 ปี ที่ตกเป็นผู้สงสัย คดีเหตุกราดยิงที่ภายในโรงเรียนมัธยม ออกฟอร์ด ทำให้มีผู้เสียชีวิต4 ราย และก็ถูกจับกุมตัวที่เมืองดีทรอยต์รัฐมิชิแกน ที่อเมริกา หลังพยายามที่จะมีการหลบหนี อยู่หลายชั่วโมง พ่อแม่ของเด็กครับนายเจมส์และนางเจนนิเฟอร์คลัมบลี นะครับก็ถูกกล่าวหาว่า เพิกเฉยต่อสัญญาณอันตราย ก่อนที่บุตรชายของพวกเขาจะออกไปก่อเหตุ รุนแรงภายในโรงเรียนมัธยมออกฟอร์ดเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายนที่ผ่านมาเป็นผลทำให้มีผู้เสียชีวิต 4 และก็บาดเจ็บอีก 7 ราย สำนักงานอัยการเขตโอ๊กแลนด์ ในรัฐมิชิแกนก็มีการเผยแพร่แถลงการณ์เมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมา ว่า สำนักงานอัยการได้มีการตั้งข้อกล่าวหา นะเด็กชายดังกล่าวนะฮะ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยประมาท ตั้งข้อหากับพ่อแม่นะฮะ ในฐานความผิดทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยประมาท ซึ่ง พ่อแม่ของเด็กนะครับไม่ได้ไปปรากฏตัวในศาลในวันเวลาดังกล่าว จึงถูกออกหมายจับ ก็มีการจับกุมนะฮะแล้วพ่อแม่ก็หลบหนี นะดังนั้นเป็นเหตุของการออกหมายจับ อย่างไรก็ตามนะผู้ฟังประเด็นนี้เนี่ยนะก็มีการวิเคราะห์ นะครับสื่อสารมวลชนของอเมริกาก็มีการวิเคราะห์ว่าเอ๊ะตำรวจเข้าควบคุมตัวพ่อแม่ ได้ นะครับแบบชนิดไม่ทันตั้งตัวหลังจากที่ได้รับแจ้งจากประชาชนที่พบเห็นรถยนต์ของครอบครัวบลี ก่อนหน้านี้ท่านผู้ฟังครับ เจ้าที่ ตำรวจของสหรัฐเองเนี่ยได้มีการเสนอให้ รางวัลนำจับนะครับ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 340,000 บาท นะให้กับผู้ที่สามารถให้ข้อมูลเบาะแส ต่างๆจนนำไปสู่เรื่องของการจับกุม พ่อแม่ของเด็กได้ นะก็ เป็นประเด็นที่น่าคิดน่าสนใจนะครับว่า ความผิดฐาน นะฮะ ทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโดยประมาท จากกรณีที่บุตรของตัวเองนั้น ไปกระทำความผิดใช้อาวุธปืนกราดยิง มีผู้เสียชีวิต4แล้วก็บาดเจ็บ สาหัสอีก7คน ทีนี้ เรามาดูในเนื้อหากันนิดหนึ่งว่า ทนายความของครอบครัวครอมลีย์ ก็ได้มีการแถลงข่าว นะว่า สองสามีภรรยานี้ไม่ได้หลบหนีการบังคับใช้กฎหมาย แต่พวกเขาเดินทางออกนอกเมืองในคืนที่เกิดเหตุกราดยิง เพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง และไม่ได้หนีตำรวจ ประเด็นหลักคือเพื่อความปลอดภัย ของตัวเขาเองและไม่ได้หนีตำรวจเพราะว่าเมื่อลูกชายไปก่อเหตุแล้ว ก็กลัวเรื่องของคือไง ตามล้าง นะครับเอาคืนที่พ่อแม่ นะเพราะสถานการณ์มันก็ไม่แน่ไว้วางใจ นะครับอย่างไรก็ตามท่านผู้ฟังครับเรื่องนี้นะฮะเจ้าที่ตำรวจเองก็มีการตรวจสอบว่า พ่อแม่ของเด็กเนี่ย ได้มีการตระเตรียม นะฮะโดยถอนเงินสดออกไป 4,000 ดอลลาร์ สหรัฐหรือประมาณ 130,000 บาท จากตู้ ATM ที่เมืองโรเชสเตอร์ฮิลล์ ชานเมืองดีทรอยต์และก็มีการปิด โทรศัพท์มือถือนะฮะ ครับท่านฟังครับ สำหรับผู้ก่อเหตุเด็กชายวัย 15 ปีอีธาน คลัมบลี นะก็ถูกกล่าวหาว่าใช้ปืนบิดา ก่อเหตุยิงเพื่อน ร่วมชั้นเรียนและ เขาได้รับสารภาพนะว่าเป็นผู้เปิดฉากกราดยิงนักเรียนและครูภายในโรงเรียนออกฟอร์ด แต่ทีนี้ ในฐานความผิดดังกล่าวท่านผู้ฟังครับ เด็กวัย 15 ปีนะครับได้เข้ามอบตัวต่อตำรวจหลังเกิดเหตุ ก่อนถูกตั้งข้อหาซึ่งมีบทลงโทษในระดับเดียวกับผู้ใหญ่ ซึ่งเป็นกรณีที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทั้งนี้เขาถูกตั้งข้อหาก่อการร้าย1กระทง ข้อหาฆาตกรรม4กระทงข้อหาประทุษร้ายผู้อื่นมีเจตนาให้ถึงแก่ความตาย7กระทงและข้อหาครอบครองอาวุธปืนอีก12กระทง นะฮะมากมายแล้วกัน <laughs> นะเยอะแยะแต่แปะไขขวดเลยนะฮะ อ่ะทีนี้มาดูเรื่องว่าเอ๊ะทำไมพ่อแม่เด็กถึงถูกตั้งข้อกล่าวหาด้วย นะเรื่องนี้น่าสนใจ นางคารินแมคโดนัลล์ซึ่งเป็นอัยการเขตโอ๊กแลนด์ ก็ กล่าวยอมรับว่าการตั้งข้อหาพ่อแม่ในข้อหาก่อการอาชญากรรมต่อเด็ก เป็นเรื่องผิดปกติอย่างยิ่งนะ ไม่เคยมีการตั้งนะครับฐานความผิดในต่อพ่อแม่ของเด็กนะครับที่ทำความผิด เหตุผลหนึ่งก็คือว่า นางดาเรนแมคโดนัลล์อัยการรัฐเขตโอ๊กแลนด์นะครับก็ได้ให้ข้อมูลว่า จากรายงานสอบสวนของอัยการเขตโอ๊กแลนด์ได้มีการระบุว่า เด็กชายอยู่กับพ่อแม่เมื่อวันศุกร์ที่ 26 พฤศจิกายนเกิดเหตุวันที่ 30 นะฮะ แต่วันที่ 26 วันมีข้อมูลที่ว่า ตอนที่นายคัมเรลซื้อปืนใหม่และเชื่อว่าเป็นปืนที่ถูกนำมาใช้ในการก่อเหตุ เด็กชายโพสต์ข้อความ นะครับในโลกโซเชียลมีเดียโชว์อาวุธใหม่ของคุณพ่อ พร้อมบรรยายว่าความงดงามใหม่ของผม โดยมีอีโมจิรูปหัวใจต่อท้าย ส่วนแม่ของเขาก็โพสต์ในข้อความในวันถัดมา ว่าพ่อและลูก กำลังทดลองของขวัญ คริสต์มาส มันมีเหมือนกับว่ามันมีเหตุจูงใจ สนับสนุนให้อีธาน นะครับไปก่อเหตุ ที่โรงเรียน ดังนั้น อัยการก็บอกว่า ก่อนเกิดเหตุเพียง1วันคือวันที่29นะฮะ ครูสาวรายหนึ่งเล่าว่าเห็นอีธานเนี่ย เป็นคนที่ค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของกระสุนปืนในโลกออนไลน์ จึงแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของทางโรงเรียนรับทราบ เพื่อติดต่อผู้ปกครองเกี่ยวกับเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นนี่ไงคือข้อมูลเขาบอกแล้วว่าเมื่อคุณครูบอกอีธานนี่นะเข้าไป search นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการที่จะขอดูอาวุธปืนกระสุนปืนนะฮะในโลกโซเชียลมีเดียพฤติกรรมดังกล่าวนะคุณครู นะฮะก็ได้รายงานให้กับผู้ปกครองของอีธานทราบแล้ว แต่ทีนี้ นะท่านผู้ฟัง ทำไม เมื่อพ่อแม่เด็กรับทราบแล้วก็ต้องห้ามปราม ตรวจค้นหรือไม่ ต้องหยุดพฤติกรรมของลูกของตัวเอง นะฮะแต่ หลังจากที่ได้รับแจ้งจากทางโรงเรียน นางคัมลี่ได้ส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือไปหาบุตรชายว่า ฮ่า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  แม่ไม่ได้โกรธลูกหรอก ลูกต้องเรียนรู้ที่จะไม่ถูกจับ ได้ ก็แล้วกัน พูดง่ายๆคือพฤติกรรมของแม่ไม่ได้ห้ามปราม ไม่ได้หยุดหรือ พูดง่ายๆคือปลอบประโลมว่าลูกอย่าทำนะลูกไม่ดีนะมันเป็นเรื่องของสิ่งที่ไม่ดี มันเป็นเรื่องของผิดกฎหมายแต่ไอ้ถ้อยคำตรงนี้ท่านผู้ฟังในโทรศัพท์มือถือที่ นางคุณพี่เป็นแม่นะครับส่งไปถึงลูก นะ บอกไม่ได้โกรธลูกเลย แต่ลูกต้องเรียนรู้วิธีที่จะไม่โดนจับ นี่ไงคือมูลเหตุที่อัยการบอกเฮ้ย แทนที่คุณจะห้ามปรามลูกแต่คุณกลับเหมือนกันยุยงส่งเสริมสนับสนุนให้ลูกนั้นมากระทำความผิด ต่อมาวันอังคารนะครับในวันที่30พฤศจิกายน นะครับไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะมีเกิดเหตุโศกนาฏกรรม ครอบครัว คัมบรีก็คือพ่อกับแม่ของอีธาน ถูกโทรตามตัวไปที่ประชุมด่วนนะประชุมด่วนนะถูกโทรตามตัวไปที่ห้องประชุมด่วนที่โรงเรียน หลังจากที่ครูรายหนึ่งพบข้อความและภาพวาดของเด็กชายก็คืออีธาน มีทั้งรูปปืนลูกปืนผู้คนเปื้อนเลือด พร้อมกับบรรยายว่า ความคิดที่ไม่หยุดยั้ง ความคิดที่ไม่หยุดยั้ง ช่วยผมด้วยเลือดสาดกระจายเต็มไปหมดนี่ไง คือก่อนเกิดเหตุนะท่านผู้ฟังก็โทรตามพ่อแม่เลยคุณเข้ามานี่ปัญหาที่เกิดขึ้นเพราะว่าจะเห็น อีธานเนี่ย ระบายจิตใต้สำนึกออกมาแล้วในรูปภาพ รูปปืนลูกปืนผู้คนเปื้อนเลือดพร้อมกับ บรรยายซับไตเติลว่า ความคิดที่ไม่ยอมหยุดยั้ง ช่วยผมด้วย เลือดสาดกระจายเต็มไปหมด และเด็กชายยังเขียนข้อความไว้ด้วยว่า ชีวิตผมมันไร้ค่า และ โลกดับแล้ว เจ้าที่โรงเรียนนะเจ้าที่ของโรงเรียนกับผู้ปกครอง นะครับ เจ้าที่โรงเรียนได้กล่าวกับผู้ปกครองว่าให้รีบพาบุตรชายไปขอรับคำปรึกษาจากจิตแพทย์ แต่ทั้งคู่ไม่ต้องการพาลูกออกจากโรงเรียนในเวลาในวันนั้น คือคุยแล้วอ่ะโทรคุยกันแล้วคุณ เอาอีธานไป ปรึกษาจิตแพทย์เถอะ แต่พ่อแม่ปฏิเสธที่จะไม่พาลูกออกจากโรงเรียนในวันนั้น และไม่ได้ถามบุตรชายว่าพกปืนติดตัวมาด้วยหรือเปล่าหรือ จะขอตรวจค้นกระเป๋าลูก นะกระเป๋าเป้นะแต่อย่างใด ดังนั้น มูลเหตุทั้งหลายนี่มันสนับสนุนนะครับว่า นี่ไหม ข้อหานะครับ ยุยงสนับสนุนส่งเสริมให้บุตรชายนั้นไปกระทำความผิด จึงกลายเป็นประเด็นที่พนักงานอัยการนั้นก็มีการสะสมสตอรี่นะครับเรื่องราวของการสนทนาเรื่องราวของการสื่อสารระหว่างพ่อแม่ ลูกและ ทางโรงเรียนนะครับเพื่อมาประมวลว่าสมควรไหมที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับพ่อแม่ของอีธาน เวลา 13:22 น.นะครับนางครัมลี่ซึ่งเป็นแม่ของอีธานนะครับก็ส่งข้อความไปหาบุตรชาย ว่าอีธาน อย่าทำเลย ก็แปลว่าแม่กับพ่อรู้ ว่าอีธานนั้น จะทำอะไร กำลังจะทำอะไรอยู่ ไม่กี่นาทีต่อมาท่านผู้ฟังครับสามีของครัมลี่ก็คือพ่อของอีธานนะฮะก็โทรไปแจ้งตำรวจว่าปืนของเขาหายไป แต่เจ้าที่ระบุว่าเด็กชายได้ออกจากห้องน้ำ ของโรงเรียนและเปิดฉากกราดยิงใส่เพื่อนนักเรียนแล้ว อัยการแมคโดนัลล์ก็นะฮะได้กล่าวว่า นาและนางครัมลี่เพิกเฉยต่อสัญญาณเตือนว่าจะเกิดเหตุรุนแรงจากอาวุธปืนที่ตนเองเป็นเจ้าของ และไม่ช่วยขัดขวางหรือระงับ การก่อเหตุ การที่พ่อแม่ นะครับไม่ได้อ่านข้อความเหล่านี้ และ การที่พ่อแม่ได้อ่านข้อความเหล่านี้และยังรู้อยู่ว่าลูกชายนั้นสามารถเข้าถึงปืน ที่เขา มอบให้ เป็นเรื่องไร้เหตุผล และเข้าข่ายเป็นความผิดทางอาญา นะครับดังนั้น อัยการก็เลย นะครับตั้งข้อกล่าวหาดังกล่าว และนอกจากนี้ท่านผู้ฟังครับ อัยการเคยตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนหน้านี้ว่า แม้ปืนจะถูกซื้อมาอย่างถูกต้องตามกฎหมายก็ตาม แต่ดูเหมือนว่ามันเพิ่งจะวางขายได้อย่างเสรี สำหรับการใช้งานนะครับของเด็ก นะก็สมมติฐานของเธอก็คือว่า ผู้ต้องสงสัยน่าจะหยิบปืนมาจากลิ้นชัก ที่ไม่ได้มีการล็อก นะหรือป้องกัน อย่างดีพอในห้องนอนของพ่อแม่เด็ก แล้วนำไปที่โรงเรียน ถึงกระนั้นก็ตามนะฮะกฎหมายของรัฐมิชิแกนและก็รัฐบาลกลางก็ไม่ได้กำหนดให้เจ้าของปืนต้องเก็บอาวุธปืนของตนให้พ้นจากมือเด็ก นะ ดังนั้น จึงแม้ว่าข้อกฎหมายห้าม นะครับไม่ได้กำหนดเรื่องของการที่จะต้องให้เรานั้นต้อง เซฟปืนนั้นเก็บปืนให้พ้นจากมือเด็กก็ตามแต่พฤติกรรมที่เกิดขึ้น จากบันทึกข้อความจากอะไรทั้งหลาย ทำให้คาดหมายคาดการณ์ได้ว่านี่แหละ พ่อแม่ของอีธานนั้นน่าจะมีส่วน รู้เห็นหรือสนับสนุน นะฮะว่าจะมีเหตุว่าจะเกิดเหตุ ว่าบุตรชายคนนี้นั้นจะไปเกิดก่อเหตุแต่ก็ นะฮะไม่ยอมที่จะนะเขาเรียกไง ไม่ยอมที่จะแจ้งข้อความหรือ พูดง่ายคือเพิกเฉยต่อสัญญาณอันตรายที่จะเกิดขึ้น นี่ฮะเป็นอีกหนึ่งเคสที่น่าสนใจเพราะว่า เคสนี้ก็จะเป็นเคสที่ เหมือนไงไม่ได้ทำผิด แต่เป็นเรื่องของการสนับสนุนหรือรู้อยู่แล้วว่าจะมีเหตุแต่ไม่ได้ นะครับที่จะหยุดยั้งกลับเพิกเฉยต่อสัญญาณอันตรายที่จะเกิดขึ้น อ่ะก็ติดตามดูนะครับเคสนี้เป็นอีกหนึ่งเคสที่ ถือว่า น่าสนใจนะครับในแวดวงกฎหมายของอเมริกา อ่ะสำหรับวันนี้นะฮะเช่นเดิมนะครับก่อนที่จะลาจากกันนะครับก็ ร่วมดูในช่องดร.ชาด้วยกัน ไม่ควรข้ามโฆษณากันเลยไป สำหรับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ไอ้หนุ่มหน้ามน คนประโคนชัย น้ำใจงามน้ำไพเราะ ชะมอด็อกเตอร์ชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา เส้นทางชีวิต สองมือลิขิตมา ต่อสู้กับโชคชะตา สมญานามตามร่ำลือ เรื่องราวดีๆ ให้น้องพี่ได้ปรึกษา ทางด้านกฎหมายวิชา ใครอย่ามาเอาเปรียบเรา ชาลอชา ด็อกเตอร์ชาลอชา ชาลอชา